นี่ไปหากินครับ นี่ไปตั้งบ้านปางป้อมปางเพาะเนาะบ้าน อะไรอย่างก็ทองทอง
น้ำท้อง
นี่ปลาลูกพี่ปลามาจอมเบ็ดปลากดครับ โลใส่โมงใส่ใส ก็พอตีทำมาหากินไปละ ตีเสาะว่าหากินหลาย
บ้านอยู่แก้วนี่สองคนเนี่ยเรา
เออบ้านเกี่ยวมดบ้านเกี่ยวแก้วมีสองคนได้ครับดีชอบกิน ดีนะมีกูเนาะ เจ้าของอะไรมาเซมามาเป็นกูแค่น้อยล่ะแต่ก่อนนี่มีมีกูแข่งเลยล่ะ
มันว่างเนาะ
เออสอนไอ้เคว่ายน้ำระวังก็ดีเด้อ ไม่มีเป็นคู่แข่งนะนี่ <laughs>
ของว่าง
โอ้ ก็ตีใส่เบ็ดใส่ใส่ครับ
งานได้พูดกระทำ
เออ
ตอนนี้ถึงว่าพูดกระทำงาน
เจ้าของกระท่อมทำใจเป็นว่างานทำได้ทุกวันเนาะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์นะคะ
ทำกันน้อยน้อยกันน่ะ
<laughs> หนึ่งวันพันเหตุการณ์
จ้างก่อนน่ะ จ้างไม้ก่อนกัน ตอนน้องมันน่ะ
ธรรมดาเนาะเจ้าของกระท่อมทำใจมันเป็นเจ้านายตัวเก่า ถ้าถึงตีหมายนะครับถึงตีหมายแล้วนี่
น้ำแห้งนี่แล้ว
มง มงทำมาหากินเป็นปรากฏ <coughs> เป็นว่าน้ำแห้งไปจ้อยวะก๋วยเตี๋ยวมันล้นฝายนี่ครับปรากฏกินดีครับ มาแน่ลองพอกัน คนหมานมันจึงหมานมาด้วยคนหมานแหมซ้ำหมานดับเบิลหมาน ลองพอสักสาวนาทีกับพี่
แห้งเยอะตัวว่านั่นโลนนี่
คือมีปีปรากฏน้ำไหลอยู่
น้ำแห้งแล้ว
ได้ไม่ได้ว่ากัน พิษป่าก็ว่าทำท่าไปไหน น้ำเจียวครับป่ากดนักครับ วันนั้นลูกพี่เพิ่นมันร้องพอแล้ว ได้ไปปล่อยสะใหม่ไปหน่อยสิบตัวแล้ว ไปละได้แน่นอนวุบนั่นน่ะ ตัวปฐมมันเลิกมาแล้ว กดหน่อยกะ นี่รุ่นนี้ละรุ่นที่เขาต้องการปล่อย เนี่ยครับ <coughs> นี่พี่น้อง ปลากดครับปลากดเหลือง ปลากดเมืองเมือง นี่คือความต้องการของพี่น้อยครับลูกพี่จัดฮือครับ เอาไปปล่อยซะปล่อยบ่อเฮาเนาะครับเนาะวันหน้ามันจะได้แพร่ ไว้ทำเมนู ร้านแรงมาเซส สปะสเปดเมนูครับแรกแหกหมาน ได้ตัวแรกตัวที่สองก็ต้อยมามันลุ้นครับนี่นี่คือปลากดเหลืองครับ อันนี้มันน้อยลำไปนะแต่ความจริงวันนั้นลูกพี่ได้มาตัวจัดงามจัดงามครับนี่ ปลากดเหลืองครับ อ้าวตัวที่สอง มาลุ้นกันครับ
รุ่นแขนก็ไอ้มัน
เออมา double หมานหมาน double ปลากดนี่มันจะชอบน้ำเจียวเนี่ยครับเนี่ย มันต้องแหมสักน้อยครับมันจะขายดีเอากินละครับกินละครับกินละ ปลากดกินเบ็ดมวนนะครับตึ๊ก ตึ๊ก ไปละแม่นละแม่นละตึงนึงเออเว้ย เอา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  ไอ้ละครับตัวที่สองมาแล้วอันนี้ใช่ใช่ดีใช่งามครับนี่ โอ้โหโอ้โหปิดปดเลยเดี๋ยวผมอันนี้ ผมกลับกล้องเปลี่ยนกดเลย นี่นี่ มาตัวคนหมาน คนทำมาหากิน เนี่ยครับพี่น้อยมาอยู่พะเยา เจ้าของกระท่อมทำใจนะครับป้าพี่น้อยมาเสาะว่าหากินครับนี่ <coughs> เมเดียวนี่เปิ่นกำลัง สอนจระเข้ว่ายน้ำอยู่นะครับ
อาหาร
เจ้าของกระท่อมทำใจ
โอ้สูตรอาหารเริ่มบอกเนี่ย
<laughs> เจ้าของกระท่อมทำใจ กำลังสอนจระเข้ว่ายน้ำอยู่ครับ ตัวที่สองตัวมาแล้วครับไส้กำลังงามนะครับไส้กำลังปล่อย แจ่มเลย ตัวที่สี่กระตัวมาครับ มัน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 อีกระมวนอยู่
ยังไงน้อย
อันนี้ตัวใหญ่แหมขี้ปุ่มมันปัง
มันกินอาหารไปหลายรอบแล้ว
แหม พอพอขี้ปุ่มปัง
มันกินอาหารไปหลายรอบแล้ว
เออแต่ขี้ปุ่มปังไว้นะไอ้เนาะ
กินอาหารไปหลายรอบแล้ว
ตัวนี้ วืดเป็นหลายดอกครับ ตัวที่สี่แล้วครับตัวที่สี่แล้ว น่ะหมานแล้วครับหมานละ ปลากดไส้นี่เอาไปกินยังบ่าบ่านี่เตือนนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ไส้นี่เป็นน่าจะเอาไปปล่อยนะครับ มันยังบ่มีจิ้นมีอันอย่างมัน เต็มที่เตื้อนะครับเนาะ ไส้ที่ไส้กำลังงามไส้กำลังเอาปล่อยครับ พี่น้อยต้องการขนาดนักลูกพี่ก็กระท่อมทำใจปลามาตกครับ เดี๋ยวปลามาหา โอ้ได้อายเปิ่นสุดยอดนะครับ โอ้ดีอกดีใจได้มาปะเจ้าหมู ปลาพี่น้อยมาสอบว่าหากิน ชอบในทิศทางเดียวกันนะครับเนาะ ชอบหากิน ชอบเนี่ยนั่นเนี่ยนี่ มารุ่นตัวที่ห้ากันครับ แหมน้อยหน้าหนาว ป่าซ้ำกินดีครับ แล้วป่ากระกดกับตัวใหญ่ตัวนะครับเนาะ ไม่เดียวนี้ป่ากดมันกำลังหาเริ่มจะใหญ่นะครับเนาะ <coughs> อ้าวตัวที่ห้า เอาละกินแล้วครับกินแล้วครับ อุ้ยวืดครับวืด เดี๋ยวแปลงขี้ปุ่มป่องขึ้นมามัน <laughs> ตัวที่แปดมัน ตัวที่แปดครับตัวที่แปดมาแล้ว เอ้ตัวที่แปดนี่เหมือนหน่อยฮะตัวน้อยกว่าเก่าเนอะลูกพี่ ตะกี้ลูกพี่ยืนอยู่กลางแดดพุ่นน่ะ กินดีนะ ตัวที่แปดนี่ง่ายมาอยู่โฮมนี่ ลูกพี่ จ้าขนาดตัวที่แปดนี่ อ่ะมาต่อครับ มันรุ่นตัวที่เก้ากัน มาแล้วตัวที่เก้าลงไป หกวินาทีครับ สุดยอดเลย โอ้นี่ตัวใหญ่นะครับใส่ดีใส่งามหน่อยน่าลูกพี่ไปยืนกลางแดดป่ากินดีลูกพี่มาอยู่ห่มนี่ป่าไม่ค่อยกินนะ
สู้ห่มหน่อย
<laughs> เออมันให้ดูลูกพี่ไงลูกพี่ยืนกลางแดดแล้วกินดีปะท้อ ตัวที่แปดนี่กินจ้าขนาดนะ อ่ะตัวที่เก้าแล้วครับ นั่น อ่ะไปพอครับไปพอ
ไม่ห่ม
นั่นใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับนี่
ไม่ห่ม
อันนี้ตัวที่เก้าแล้วนะครับเนาะ
เป็นบนห่มหน่อย
โอเค มาลุ้นตัวที่สิบกันครับ ลงไปแล้ว ตะกี้หกวินะครับเนาะ ตัวที่สิบ มาลุ้นตัวที่สิบกันครับ แหมน้อยเข้าหน้าหนาวแล้วปลากดมันจะตัวใหญ่นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นปลากดเป็นวัยรุ่นอยู่ครับเอาละครับตัวที่สิบครับตัวที่สิบตามเป้าหมายครับ สุดยอดโอ้โห ได้ตามเป้าหมายเลยครับสิบตัว ตามที่ครับปาง เอฟ ซี ไว้นะครับเนาะจะทายให้พอตัวอีกก่อน เดี๋ยวพี่น้อยจะช่วยลูกพี่เป็นตกนะครับเนาะแล้วพี่น้อยจะอัปเดตให้พอ ว่าได้กันกี่ตัวนะครับเนาะใช้เวลาไปประมาณ กี่ชั่วโมง ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้อยจะเอาไปปล่อย บ่อขุดใหม่ บ่อขุดใหม่พี่น้อย ตกแรงมาเสนะครับเนาะ นี่ครับปลากดเหลือง เนี่ยเมนูหยังกะลำครับนี่วันหน้ามันตาถ้ามันใหญ่ปุ๊บเราทำเมนูอย่างก็ได้กะลำ ทำได้หลากหลายเมนูนะครับเนาะ
ง่ายไปโมงกัน
เป็น เมนูอาหาร ร้านแรงมาเซ สาขาพะเยานะครับเนาะ พี่น้อยเอาบรรยากาศให้พอตัวอีกก่อน เดี๋ยว ได้ไปปล่อยกี่ตัวเดี๋ยวพี่น้อยจะบอกให้นะครับเนาะ แล้วปะกันคลิปหน้าสวัสดีครับ